ว่างคุยไหมครับ ไม่ได้ด้วยโทรหาพี่นี่คุยได้ตลอด
เพจว่างเสมอ
24 ชั่วโมงเลยไหมครับแข่งกับเซเว่นอะไรอย่างงี้พี่
โอเคสวัสดีครับผมช่างอาร์ตจากร้าน Smile IT นะครับผม
พี่ผมจะถามไอ้ตัวหนึ่งพี่
วันนี้มารีวิวครับผมซ่อมตัว macbook Air นะครับอาการเปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเช็คกันนะครับผม
คือเครื่องเนี้ย ผมรับ งานมามันเข้ามาเครื่องช้า โอเคผมก็เพิ่ม SSD ก็ต้องการเพิ่มแรมด้วยผมก็เพิ่มแรมเข้าไป ทีเนี้ยพอหลังจากเสร็จแล้วปุ๊บ ไม่หายแต่ว่า
อันนี้ผมแกะตัวเมนบอร์ดออกมาแล้วพี่ผมขอ body
เป็นอีกอาการหนึ่ง คือมันเป็นค้างอยู่ช่วงหนึ่งค้าง ค้าง
Mac Air
ค้างค้าง ใช่มาตอนแรกมามันเครื่องเป็นอาการช้าก็คือช้าจากฮาร์ดดิสก์อะคือมันดูออกพี่
โอเคพี่ ครับผม
แต่ทีเนี้ยพอเปลี่ยนปุ๊บเพิ่มแรมปุ๊บเปลี่ยน SSD ปุ๊บมันเป็นอีกอาการหนึ่งก็คือมันค้างมีจังหวะ
อันนี้ตัว body นะครับผมแกะออกมาแล้วนะครับนี่
ตอนเปิดหน้า ใช่พอเปิดหน้า BIOS อะไม่เป็นแต่พอแบบเริ่ม
นะครับผม แกะมาเรียบร้อยนะครับ
เริ่มขึ้นรูป
โอเคเดี๋ยวเรามาดู
PFD ใช่ไหมมันจะขึ้นโลโก้ให้เห็นแล้วก็มีแบบ
อาการของมันนะครับผม
หมุนอยู่ตรง ข้างล่างก่อนที่เรา Windows พี่น้องไหม ไอ้หมุนมันจะค้างจังหวะปึ๊บ ปึ๊บ
อาการของมันตอนนี้ที่ผมเจอนะ
ตอนนี้ผมก็ลองมาสักพักมันก็เข้าหน้าบูต Windows ได้แต่ว่าก็
คือไฟเขียวส้มติดนะครับผมแต่ว่าพัดลมมันไม่หมุนนี่
ใช่ครับคือ
เนี่ย ไฟเขียวส้มมันติดนะ
เมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นใหม่
แต่ว่าพัดลมไม่หมุนนะครับ
อาการใหม่ก็คือมีเสียงช็อตมาจาก
เครื่องเปิดไม่ติด นะครับผม
คือ
ทีนี้เราจะมาเช็คกันก่อนนะครับว่ามัน
แบบดอไปแล้วสองรอบก็ลองถอด
เกิดปัญหาจากอะไรได้บ้างนะครับ
ทุกอุปกรณ์ออกหมดเลย
ผมจะเริ่มวัดนะครับจากจุดที่เป็นจุดหลักๆของเครื่องนะ
ลำโพง power supply ลำตัวแรม
ก็จะมีจุดตัว
BIOS แล้วก็เหลือ SSD
จากเริ่มจากไฟเข้าเลยนะครับผม
ก็ยังเป็นอยู่
เอาตรงไดโอด3ขาตรงนี้ก่อนนะครับว่า
ใช่ครับค้างจังหวะเลยปึ๊บ
วัดมันว่ามันมีอะไรช็อตไหมนะครับผม ตรงนี้ไม่มีนะครับแล้วก็ไฟหลักของเครื่องนะครับตัวไฟ
เครื่อง Gen
PB bus นะครับก็ไม่ช็อตเหมือนกัน แล้วก็พวกไฟ3โวลต์
DDR 3L บัสครับ
ไฟ 3โวลต์5โวลต์ช็อตไหม
ใช่ครับ
นะครับ ก็ไม่ได้ช็อตลงกาวนะแล้วก็ไฟ 1.8 นะครับก็ไม่ช็อตนะครับเนี่ย
มัน ผมเปิดแล้วผมเปิดที่หน้าฟีดดูเอาบอกมันเอา
ตัวที่แล้วที่ผมเจอมันลงกาวเลยนะครับก็คือช็อตลงกาวไปเลยแต่ว่าตัวนี้
A A แล้วเอาบอร์ดไป search ดูได้พี่
ไม่ได้ช็อตลงกาวนะครับผม
เพราะว่าที่เครื่องสติ๊กเกอร์มันแกะออกหมดแล้ว
โอเค ทีนี้มาดูด้านหลังตรงนี้ครับ
ใช่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเปิดกล้องดูไปพร้อมกันนะครับ
ถ่ายบอร์ด ดูที่บอร์ดได้เลย ดูที่ไหนเดี๋ยวก่อน
อันนี้
เอาภาพบอร์ดไป search ใช่ไหมแล้วก็ดู อ่ะ
เห็นไหมฮะผมตอนนี้ผมเจอตรงนี้
เออใช่
เนี่ยจุดน่าสงสัยนะครับเนี่ยแตกเลย จุดนี้นะครับผมเนี่ยที่น่าสงสัย เนี่ยครับ
มันค่อยๆกด
จุดนี้
เครื่องนี้ไม่มีรหัสไม่มีสติ๊กเกอร์แปะอะไรเลย
แล้วก็ผมจะ
โอเค
วัดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้มันลงกาวเลยนะครับ ตัวนี้
ผมกำ
ลงกาวเลยนะครับ
ลังพยายามกดเอาตัว P ที่ Disk Computer อยู่ตอนนี้
เนี่ยครับ อันนี้ใช้โหมดไดโอดวัดนะครับก็ลงกาว
ไม่ตัวเก่าผมเอาตัวเก่าไปเทียบชาร์จ
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับผม
เป็นการเทรดอยู่ เป็น4 กิก ผมไปซื้ออีก4 กิกมาใส่ ใช่ DDR3L จริงๆ DDR ใช่ครับ DDR3L นี่คือถ้าเราใช้กับ DDR3 ปกติก็ใช้ได้คือ เนี่ยเสียบกับ DDR3 ปกติได้ แต่ผมซื้อ 3L ทั้งคู่ ผมกลัวมันมีปัญหาก็เลย 3L ทั้งคู่ ติดแต่อาการเดิม เปลี่ยนแรมมาก่อนดีกว่า ใช่ น่าจะ1,600ครับ1,600 9 8เลย จะเอาตัวที่มัน อะไรใกล้ๆเคียงมาลอง ไฟเข้าแรม
ครับ
เช็ค แรม ผมว่าผมต้องแบบอยากจอแล้ว ซีรีส์บนแรมนะ แรมที่เราใส่เข้าไปใช่ไหมพี่
ตัวนี้น่าจะไม่เป็นไรนะครับ
ผมเปิดกล้องนะ
เดี๋ยวเราเอาอะไหล่นะครับมาใช้นะครับ
อันนี้คือตัวใหม่ตัวบนคือตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่า เนี่ย ที่มีความมันตรงเหมือนตัว
แล้วมีละมันบ่อนด้วย
นี่ตัวเดียว
ไอ้ตัวเก่ามันก็รออยู่
แล้ว อยู่ตรงนี้ป่ะพี่ตรงนี้ป่ะ นี่เนาะ เออ ถ้าแต่ตรงนี้ ไฟอยู่นะพี่1.2ไอ้ตรงนี้เป็นถือว่าเป็นกาวพี่ตรงทองพี่ได้ไหม อ๋อ นี่ใช่ไหม อ๋อเหล็กขาดแล้ว
ตัวนี้ผมจะไม่ใช้ hot air เป่านะ ผมจะใช้
โอเคเดี๋ยวผมขอพี่แป๊บนึงนะ
หัวแรงจี้เอา
ต่อไฟแล้วครับต่อไฟปกติแล้วก็เปิด control เอาจิ้มกาว โอ้โห รุ่นอะไรเนี่ยทำไมโดนมันดูหนาๆจัง อารมณ์แบบ อารมณ์แบบขนมปังทาครีมอะพี่ ที่ไหนพี่ เครื่องรุ่นเก่าเนี่ย โอ้โห เหมือน SSD เลยอ่ะ
ที่ไม่ใช้ความร้อนเพราะมันอยู่ ด้านอีกด้านหนึ่งมันเป็น CPU นะครับผมเลยไม่ใช้ความร้อนเพราะว่าอันตราย
มันชื่อเหมือนแฟลชไดรฟ์ใช่ไหมพี่
เดี๋ยว CPU ตาย
เออ เฮ้ยเจ๋งว่ะ มันศูนย์อ่ะพี่ IC ตัวแรมตัวบนมันศูนย์ ใช่ครับ มี 1.3 ครับ ใช่ครับ39 39 1.39
สวัสดีครับคุณนิว ดี ตอนนี้เจองานครับผม
HD
Mac Air ครับเปิดไม่ติด
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองมาดูไปด้วยกันนะครับผม
HD
ตอนนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยเดี๋ยวมาวัดค่าก่อนนะครับเอาแบบ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ หลังจากเปลี่ยนแล้วมันหายไหม
นี่เหรอพี่
หายช็อตไหม
นี่ใช่ไหม กินแบบเดิมใช่ไหม
ไม่ช็อตแล้วนะครับ ช็อต มันลงกาวฝั่งหนึ่งแล้วก็ไม่ลงกาวฝั่งหนึ่งเดี๋ยวลองมาเปิดดูครับว่าติดไหม ติดแล้วครับผม
อีกฝั่งหนึ่ง0.1
เดี๋ยวผมจะ test กับจอให้ดูนะ ตอนนี้พัดลมมันหมุนแล้วนะครับนี่
อีกฝั่งมัน0.69ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะ test ใส่กับจอให้ดู
ก็คืออีกตัวไม่ต้องวัดใช่ไหมพี่ โอเค นี่ผมเปิดได้แล้วพี่มันเป็น CPU Gen 5 i5 ใช่ครับ
ครับฝากช่วยเชียร์ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเปิดเอาอยู่ เดี๋ยวพี่ ไม่กล้องไม่โฟกัส ใช่ครับ SSD SSD ครับ
โอ้โห คุณนิว ยังไม่เห็นเลยว่า ภาพขึ้นแล้ว ขอบคุณมากครับผม ไม่รู้ว่า backlight ไปด้วยหรือเปล่านะครับ
กล้องไม่โฟกัสแป๊บนึง
ลองดูครับผม ได้ไหมเอ่ย
มาแล้ว
บูท PE ก็กระตุกครับ
เอาละมาครับผม จบงาน เฮ้
PE ก็กระตุกครับ
<laughs> โอ้ยจบงานจบงานครับผม โอเคครับผม จบงานเรียบร้อยนะครับตัวนี้แก้ไขตามที่ในคลิปเลยนะครับ
ใช่ผมก็เลยคิดว่าเหมือนมันมีกล่องอะไรยังไม่ได้ใช้อะไรสักอย่าง
ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย
เนี่ยสั่งสักคำสั่ง
ก็ผมขอเป็นสั้นๆแล้วกันนะครับคลิปนี้มาแค่นี้ครับผม
เรียบร้อย
ใช้เวลา 10 นาทีนะครับผม เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ มาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ผมช่างฮาร์ทรีวิวให้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณนิวมากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ แต่ว่ายกเว้น
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ <laughs>
ตัว ที่ไม่นั่น